สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับนัทอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นัทจะมานำเสนอรถ Yaris ATIV 1.2E นะคะ คันนี้เป็นโฉมใหม่ปี 2017 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 385,000 บาทนะคะ คันนี้สวยงามมากนะคะ เลขไมล์วิ่งน้อยนะคะ วิ่งไปแค่ 75,000 กว่ากิโลเองนะคะ คันนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันค่ะ ในส่วนของรายละเอียดรถคันนี้นะคะ โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ นี่ มาพร้อมกับไฟหน้านะคะ multi-reflector นะคะ อันนี้เป็นโคมไฟแท้โตโยต้าแน่นอนนะคะ นี่มีสัญลักษณ์โตโยต้าติดอยู่นะคะ ด้านหน้านะคะ แต่งเป็นแนวแบบทรงสปอร์ตสปอร์ตนะคะโฉมใหม่สวยงามมาก ได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ในส่วนของล้อรถนะคะ นี่ เป็นล้ออัลลอยนะคะ ล้ออัลลอยสวยงามมาก ยางปี 2020 นะคะ ขอบ 15 นะคะ ยางยังดูใหม่ๆอยู่เลยพร้อมใช้งานนะคะ คันนี้สวยงามมาก ในส่วนของไฟเลี้ยวด้านข้างจะติดอยู่ตรงกระจกนะคะ นี่สวยงาม มือจับด้านข้างตัวรถนะคะ นี่ค่ะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ กระจกแท้โตโยต้าแน่นอนนะคะ คันนี้สัญญาณกันขโมยติดมาจากโรงงานเนาะ สวยงามมาก ภายด้านนอกตัวรถนะคะ ด้านนอกตัวรถสวยงามมากคันนี้ ไฟท้ายเดิมๆเลยนะคะ คันนี้สวยงาม คันนี้นะคะเจ้าของเดิมนะคะเขาติดตัวเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ 2 จุดเนาะ ไฟทับทิม 2 จุดนะคะ สวยงามมากเลยคันนี้ นี่ ไฟเบรกดวงที่ 3 ยังอยู่นะคะ นี่ ได้คันนี้ไปนะคะ คุ้มค่าแน่นอนค่ะ ราคาอยู่ที่ 385,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในส่วนอื่นๆกันค่ะ ของรายละเอียดด้านในตัวรถนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ปรับกระจกไฟฟ้าเนาะ2ด้าน สวยงามมากเลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้สามารถเปลี่ยนโหมดเพลงเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายเข้าออกได้นะคะ คันนี้สวยงามมาก เรือนไมล์นะคะ เครื่องเล่น CD USB เสียบได้นะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย แอร์อนาล็อกนะคะ นี่ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ คันนี้ ในส่วนของเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ข้อดีของเบาะผ้าก็คือระบายอากาศได้ดีนั่งแล้วไม่ร้อนนะคะ เบาะยังดูใหม่ๆ ไม่มีรอยสึกหรอไม่เหี่ยวย่นไม่มีขาดนะคะ คันนี้สวยงาม หัวน็อตด้านข้างนะคะ สวยงามมากไม่ขยับเขยื้อนนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะคันนี้ เดี๋ยวมาดูด้านหลังห้องผู้โดยสารกันค่ะ ผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างนะคะ นี่มี safety belt 3เส้นเสริมความปลอดภัยให้ผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สวยงามมาก คันนี้นั่งสบายแน่นอนนะคะ พื้นที่กว้างขวางเนาะ ประตูก็มีระบบล็อกเด็กนะคะ นี่สำหรับครอบครัวที่มีลูกเล็กเด็กแดงใช้โหมดนี้ก็เสริมความปลอดภัยให้ลูกให้หลานได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายตัวรถกัน ด้านท้ายตัวรถนะคะ ในห้องเก็บสัมภาระก็กว้างขวางนะคะ นี่ กว้างมาก เก็บกระเป๋าบรรทุกของเดินทางต่างจังหวัดนี่สบายๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ อันนี้จะไม่มีล้อยางอะไหล่มาให้ แต่ว่าเขาจะมีเป็นตัวชุดซ่อม ล้อมาให้นะคะ นี่ ชุดซ่อมล้อมาให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องยนต์กันค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1,200 ซีซีนะคะ นี่ เครื่องยนต์ยังดูแห้งใหม่สะอาดนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มไม่มีรอยน้ำมันเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ จุดแต้มสีโรงงานด้านในเนาะก็ยังอยู่นะคะ คันนี้รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตก็ยังอยู่นะคะ สวยงามมาก หัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ นี่หัวน็อตเดิมๆนะคะ ฝากระโปรงก็มีโลโก้โตโยต้าติดอยู่นะคะ คันนี้ฉนวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ โดยรวมถือว่าองค์ประกอบครบถ้วนคุ้มค่านะคะ คันนี้ สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Yaris ATIV 1.2e นะคะ คันนี้ปี 2017 นะคะ ราคาจะตั้งขายอยู่ที่ 385,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2017 เลขไมล์น้อยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 75,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ หรือจะมาดูรถจริงได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ยังไงนัทก็ขอฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้นัทด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย